อยากได้จักหลังไปให้ลูกเขยบ่
เอาออกกันกันบ่
โยอยากได้แหล้ว
ผู้ผู้ผู้
ออกเงินกันบ่
ออกเงินกัน
ผู้ผู้ ผู้สะอ่อนก็สิเป็นผู้นี่
ออกออกเงินกันบ่เฮา
ออกเงินกันซื้อให้ลูกไผ่กับลูกเขย
เออเออ
อยากได้หะนะว่าบ้านงาม
กันออกเงินกันแล้วบ่แม่นออกเงินกันแล้วข่อยจะเป็นผู้เอาข่อยจะเขาอยู่หัน
ให้เขาอยู่หลังเขา
ให้เขาอยู่หลังเก่าพอดีปัญญังพอดีสองคนน่ะนะ
โอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะลูกไผ่ก็สิไล่หนีเขาสิได้บ้าง
ตั้งจะไปหาเลี้ยงเขาไปนี่
ข้างในมียางดีมีไฟ
อยุทีที่ไปซื้อไว้นี่ที่หลังตั้งไว้สองหลัง
เอาหลังยาวเลย
จองไว้แล้ว
อ่านไปเลย
ติดใจเราเด้อนี่เด้อ
นะอะไรอะไรออกจากบ้าน
เนื้อที่ดัง ไปเลย
เอองาม
มักคักบ่หลังเนี่ย
มักแล้วติดใจแล้ว
ละ หมักแล้วได้ละ
แม่ไปเบิ่งในเฟซแม่ไปเบิ่งในเฟซ
แล้วตัวนี้อืม
ในเฟซทั้งหลายแบบมันจะหลังงาม
เออ
เพราะมันเราสิเข้าใจว่าตั้งอยู่นี่เด้ว่า
แม่
เออ
ได้ตั้งในประเทศขาย
ผู้ใดสนใจแล้วแม่นว่าเอาสั่งมาเฮา
ๆแม่
มาละยกเอาไปเลยเนาะ
พระเจ้าก็ไปส่งพร้อมอยู่ได้เลย
แม่
แม่น
ตอนนี้
ตอนเว้าอยู่เฮียนว่ากูสิไล่ลูกไผ่หนีสั่น
นี่แล้ว ไม่เห็นบ้านงาม
บัดบัดนี้ว่าสิหนีเอง
เออดี
ไม่เห็นบ้านจะหนีเองสิว่างดาวเท่าไหร่คุณคุณย่าสิว่างดาวหลายปานใดจักร้อย
งาม กันว่าง
เบิ่งดู สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้ผ้าเฒ่าเมียน้องคำผางนะครับผ้าแม่เพิ่นกับคุณย่าเพิ่นมาเบิ่งบ้านน็อคดาวน์
มันบ่มีอั่นมันบ่มีหม้องทางเจ้านี่เจ้าหาหลัง
มาแวะเรียนน้ำเจตะเสียบอยเสียบอยเพิ่นติดธุระอยู่นะครับเพิ่นคุยงานอยู่
เออแม่นเจ้ารถหลังวันที่นี่ให้น้ำโสมมาสร้างอีกสองหลังกับแบบเนี้ย
เออที่นี่หลังเท่าไหร่
อันนี้สองแสนแต่ว่ามีมีโรงจอดรถ
สองแสนสองแสนเท่าไหร่
สองแสนบาทได้นี่แม่
เนี่ยเนี่ย
แม่น
อันนี้นะ
แม่น
แม่นสิมีห้องน้ำมีห้องน้ำในตัวแล้วกันไปต่อโรงจอดรถอยู่พุ่นอยู่อยู่อย่างก่อนอยู่หน้างาน
สองแสนบาท อยู่หน้างาน
ทำความได้วะเนี่ยสองแสน
ได้
แต่ว่าเขาต้องว่างดาวร้อยเปอร์เซ็นต์
เครื่องหนึง
เอาวางดาวเครื่องหนึง
ว่างดาวแสนหนึ่ง
แม่น
อันนี้อันกว้างยาวเท่าไหร่ตะ
กว้าง กว้างสามสามเมตร
มันร่วมกับหมองจอดรถบ่
บ่บ่ให้บ่รวม
ถ้าถ้าถ้ารวมหมองจอดรถมันเท่าไหร่
บ่บ่หมายหมายถึงว่าขนาดมันน่ะบ่หมองจอดรถนี้ตั้งหากหมองจอดรถนี้สามหรือสี่เมตรนั่นล่ะแล้วก็ต่อไปอีกห้าเมตร
อันนี้เพิ่นเพิ่งขึ้นโครงสร้างนะครับ
กว้างสามยาว สองแม่ของ
อันนี้ได้งานมาหาหลังของจังหวัดหนองบัวลำพู
ได้เจ้าเนี่ยยกไปเลย
ยกเส้นรถไปได้ไหม
ตั้ง เลยแม่
ยกใส่รถไปเลย
ยกเส้นรถหกล้อไป
มันยกไปจังสี่เด้
ไปตาพระเรายางเขาไปเบิ่งห้องในห้องน้ำ
นี่
เพิ่นสิเอาไปเพิ่นสิเอามีรถไป
ทั้งในเบิ่งดู
นี่นี่เป็นห้อง
ยกไปตั้งไว้สมมุติมีทีแล้วน่ะ
ห้องน้ำไปยังมาแล้ว
แม่
อยู่ได้เลย
แม่ไปเดี๋ยวไอ้ตาพาไปเบิ่งทั้งในเบิ่งห้องน้ำเบิ่งหยังทั้งใน
อยู่ได้เลยเด้
แม่น
เออ
ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นมาแล้วแม่
เออนี่เน่าเอาไปเลยไปตั้งฮะ
ฟัง สิมาเบิ่งไว้ไปให้อันลูกไผ่บ่สิไล่เขาหนี้
ด้วย
สิได้ลูกไผ่นี้แต่สิเอาผัวใหม่บ่ได้ยินข่าว
ติ
บ่เดี๋ยวก็อยู่หันไปสิมาเอาบ้านนี้ ผู้ใดสิซื้อบ้านซอยนี่
เออ
จะเป็นห้องน้ำ
สิเป็นหอก็ได้
ที่อยู่ต่างหาก
ตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ อ
อืมอืม
แต่ว่าห้องน้ำมัน
อืม
ห้องน้ำสิไปติดอัน
อืม
เพิ่นสิปูปูแต่กระเบื้องไป
สามสามคูณหกบ่ตาหลังเนี่ย
แม่สามคูณหกจุดสอง
สามคูณหกจุดสองเมตร
แม่นแต่ห้องมันน่ะ แต่แต่ห้องมันน่ะสามคูณห้าเป็นระเบียงเมตรยี่สิบแม่นไหม
อ่าเว้นระเบียง
อันอันนี้จักแสนแสนซ้ำนี่
แม่นอันอันนี้คันแต่ตัวนี่แม่ขายอยู่แสนเจ็ด
สอง แสนเจ็ด
คันแม่นรวมรวมหม้องจอดรถก็เลยเป็นสองแสน
แสนเจ็ดร่วมร่วมร่วมจอดรถเป็นสองแสน
แม่น สั่งหาเพิ่นสั่ง
อืมเป็นสองแสน
สั่งไปเฮ็ดรีสอร์ท
ใส่มีห้องน้ำมีหยังพร้อมเลยแม่เอาห้องน้ำใส่
นี่เด้ห้องน้ำแม่นแต่ห้อง
อืม อืมอืม
ห้องนี้เป็นห้องน้ำ
น้ำมัน แม่นใส่ครบเบิด
แม่น
แสนเจ็ด
ยายยายดอกเราก็
ติดตั้งระบบไฟเบิดทุกอย่าง
ในใน
บ่เข้าใจได้ว่าเฮ็ดจั่งใดนี่
ในรา ในราคานี่คือเพิ่นเอาหลายหลัง
เฮ็ดแต่สิยกไปเด้
เออเฮ็ดแล้วแล้วยกไป
ยกไปใส่ที่เฮา
เพิ่นเอาหาเพิ่นเอาเพิ่นเอาหา
เออเนี่ย
ยกไปตั้งเลยแม่แล้วก็อยู่ได้เลย
ไปตั้งเลยอยู่ได้เลย
ตั้งอยู่เลย
ถ้าสร้างหลัง
เนี่ย
อืม
เดียวนี่มันเท่าไหร่
เออคำเด็กก็บ่เข้าใจแล้วเนาะคำกับเด็กก็บ่เคยเห็นเนาะ
ล้างเดียวมัน ล้างเดียวกันแล้วแล้วกันเป็นสิเงินเท่านี้ล่ะ
มันก็บ่เข้าใจ
แต่ว่าตัวนี้แม่นแต่ว่านี่แต่อาจสิเป็นเสียค่าสอบค่าส่งแล้วแต่เพิ่นอยู่หม้องใดจังซี้นะ
เออ
อื
ส่งฟรีระยะทางร้อยโลบ่
ม
แม่น
ส่งฟรีระยะทางร้อยกิโลนะครับ
แม่เขา คันเขาเอาเนี่ยเขาเด็กส่งฟรี
อืม
เขาบ่ไกลบ่
ว่าเป็นแมน
ไปเฮ็ดหน้างานเลยของ
ซื้อไปเฮ็ดบุญมาติ
ว่า
บ้านเฮาไปเฮ็ดหน้างานเลยก็ได้บ่ไกล
แม่นห้องน้ำเพิ่นก็สิ
สิไล่เขาหนีคือมันกว่าจะออก
คนไม่เห็นบ้านแล้วคนจะฟ้อง
ให้เขาซื้อให้แล้วไปให้เขาซื้อให้
อาจสิเสียงดังจักหน่อยนะครับ
แต่ว่าอยู่ประมาณนั้นติดพุ่นน่ะไปเบิ่งข้างในหลังน้อยๆนั่นก็ได้
ติดถนน
เขาท่าเขาท่าดีเนาะ
เออไปเดี๋ยวไปเบิ่งหลังข้างหน้า
บ่แม่นตอนอยู่บ้านนะว่าคอยสิไล่เขาหนี
ต้องไปนี่ต้องเสียหาเลี้ยงแล้วไม่ไรบ้านกันชุดเนี่ยชุดต้องซื้อบ้านเลย
อยู่บ้านงาบ่
ไปเบิ่งหลังนี้อีก
น่าจะให้เต๊ะ
หลังนี้งบเท่าใดเนี่ยตะ
เต๊ะบะ
อันนี้เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า
แม่น
เนี่ย
อันนี้เพิ่นเอาไปเป็นกุฏิ
เจ็ดหมื่นห้าบ่ถึงแสน
อื
กุฏิพระ
ม
กุฏิพระที่ไปส่งเพิ่นอาทิตย์อาทิตย์หน้านี่ล่ะ
โอ้
เจ็ดหมื่นห้า
แม่น
หลังนี้เป็น
ที่ไปส่งเพิ่นอาทิตย์หน้า
เอ่อ
เพราะว่ามันช้า
ดีแท้
เป็นกุฏิพระนะครับ
มันสิมีพื้นอยู่เด้อแม่มันสิมีพื้นอยู่แต่ว่าเพิ่นยังเขายังบ่เฮ็ด
เอาดีเนาะเอาเจ็ดหมื่นห้าก็งามได้ล่ะ
อันนี้คือว่า อันนี้คือว่ามีของน้ำ
ยกไปตั้งเลยเลยเนี่ย
เดียว
เขาก็บ่ได้เอาสีก็พาตัวเขาก็เอาสีอื่น
แม่นเขาก็เปลี่ยนสีได้เอาแล้ว
เอาสีชมพู
เออเนาะโอ้พอดีปัญญา
โอ้
พอดีสองคนน่ะนะ
เฮ็ดจังไดล่ะลูกไผ่เขาสิไล่หนีเขาสิได้บ้าง
ต้องสิไปหาเลี้ยงเขาไปนี่
ข้างในปูอย่างดีมีไฟ
อืม เนาะ
อันนี้ก็ได้แม่มีอันมุงลวดพร้อมเนี่ย
อันนี้เจ็ดเจ็ดหมื่นหาแม่เขาไปเบิ่งข้างในเลยแม่เขาไปได้ครับ
เจ็ดหมื่นห้า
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 บ่บ่มีห้องน้ำ
ยกไปด้วยกันนั่นล่ะ
แม่เดี๋ยวก็ยกไปด้วยกัน
ยกใส่หกล้อไป
แม่มีไฟให้พร้อมกับผู้หนึงผู้หนึงกำลังพอดีแม่นอันนี้สามอันนี้
แม่
สองเมตรห้าสิบคูณสามเพิ่นก็
อ่าแม่นแม่นแม่น
ระเบียงอีกเมตรห้าสิบเมตรยี่สิบ
อยู่ อยู่ที่อันบ้านอยู่ที่ที่ข่อยซื้อไว้ของที่หลังตั้งไว้สองหลัง
อืม
เอาหลังยาวเลย
จองไว้แล้ว จองมันมันที่ตั้งได้สองหลังแล้ว
อืมอันนี้สิเฮ็ดเออมีมุ้งมีมีมุ้งมีมุ้งลวดกันยุงพร้อม
ตัวนี้เป็นแห้งค่ะตัวนี้
อยู่ปันไดเนาะ
แม่นอันนี้ก็คือเป็นกระเบื้องยางคลิกล็อก
อืม
ลองเก็บเก็บเก็บลงยางดีนะแม่
เอาก็ทันสมัยแท้
แม่น
เนาะ
เดี๋ยว
บ่ได้ไปจักเที่ย
โอ้
หลังนี้ทาปูนพร้อม
ดีดีดี ดีดีดี
เอาหัวแต่เฮ็ดงาน
อืม
ก็สิเอาหลังนี้ออกเอาหลังนี้ออกแล้วก็สิให้จังสิเลี้ยงขึ้นอีกสามหลังให้เพิ่น
หลังหลังนี้เท่าไหร่นี่ถ้าหลังข้างนอกเนี่ย
แม่นหลังนี้ก็สิราคาส่ำนั้นน่ะประมาณแสนเจ็ด
แสนเจ็ดคือกัน
แม่นอันบอยมันสิเฮ็ดเป็นตัวอย่าง
อ๋อให้บ้านตัวอย่าง
ยามลูกค้ามาเพิ่นบ่เห็นจักเที่ยเฮ็ดแล้วยามใดก็เอาไปส่ง
แม่นมิ เฮ็ดแล้วมีแต่ส่งมีแต่ขาย
เฮ็ดแล้วยามใดก็เอาไปส่งมันเลยบ่มี
เออก็เลยโอ้มันก็เลยว่างเลยบ่มี
แม่นมัน
บ่มีบ้านตัวอย่างให้ลูกค้าเบิ่ง
มันบ่มีบ้านตัวอย่างบอยก็เลยสิเฮ็ดไว้เป็นตัวอย่างแหน่จังซี้นะเพราะเพิ่นได้เห็น ลูกค้าก็บ่มาเห็นตอนที่มันแล้วจักเที่ย
คน
แต่นั่นอีกเนาะ
คนงานพักเที่ยงพอดีบ่มื้อนี้
โอ้ยอยากได้ตัวอย่างนี่บอกกะสัน
แม่น เออเพิ่นสิบ่ขายล่ะแม่เพิ่นเอาไว้เป็นตัวอย่างเด้อซั่นเด้เพิ่นว่า
ไปพาไปเบิ่งบ้านตัวอย่าง
สิเฮ็ด
ไผไล่หนี้กับพออยู่ในเด้อว่ะ
อันนี้ให้กว้างครับ
ตัวนี้
บ้านตัวอย่างของหลวง
เออพอกันกับหลังนั่น
กว้างยาวซ้ำกันกับอันสองหลังน่ะแม่ป้า
สร้างเขาว่าคนละแบบ
แม่น อันนี้เป็น อันนี้เป็นความคิดของเพิ่นเองจังซี้นะหลังเนี่ย
อืม เออต่างก็คนละแบบป่ะคนนี้
เป็นแบบ
โอ้แน่นอนค่ะว่าแน่นอน
แบบนี้
เฮาเฮาเลือกเอากันกันกัน
แน่นอน
เนาะ
เป็นแบบ
อันนี้เป็นของ
สูงขึ้นแม่นอันนั้นเป็นท่าของน้ำแต่ยังบ่ได้ยังบ่ได้กันแม่นสูงอันคือเพิ่นสั่งไปแล้วหั่นล่ะบัดนี้อั่นหมู่เพิ่นมาเห็น
ตอน มักส่งไป เขาจะเอาสีใด
สีขาวคือกันเพิ่นสิอยู่คนละหม้องอยู่หนองบัวกันแต่ว่าอยู่หนองบัวอีกฟากหนึ่งซี้นะผู้นั้นเพิ่นเอาไปก่อนบัดนี้เพิ่นเป็นหมู่กันก็เลยอยากได้คือกันแต่ว่าอยู่คนละฝั่งก็เลยสั่งห้าหลังว่าซั่นแล้วก็มีน้ำส้มเพิ่นมาเห็นเพิ่นมาเห็นเพิ่นเลยสั่งอีกสองหลัง
อืม
ก็เลยสิเฮ็ดหลังนั้นเจ็ดหลังนะเดี๋ยวมื้อ
แบบนั้นน่ะแบบนั้นน่ะเจ็ดหลังนะป้านะ
เนาะ ลาแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิเข้าไปหลังใหญ่ๆนั่นแหมหลังที่เอาไปส่งภูเวียงน่ะ
เออเออ
ไทบ้านเทื่อมไทบ้านเทื่อมมาสั่งมื้อนี้สิไปไปวางแปลนให้เพิ่นบ่ายนี่ล่ะ
เพราะว่าเฮ็ดอยู่หม่อง
แม่นเฮ็ดอยู่หม้อง
งานมีเข้าตลอดเด้อนี่
เฮ็ดอยู่กับหม่องเลยเท่าใด
ก็ราคานั่นราคาที่เราโพสต์นั่นล่ะ
เพราะว่าเขาได้เพิ่มแค่อันนี้บ่ได้เพิ่มค่าส่ง
ตอนนี้ผมอยู่อ่าบ้านเทื่อมนะครับ
หลังนั้นก็สิไปเฮ็ดเฮ็ดอยู่พู้น
บ้านน็อกดาวน์พีพีโฮมอำเภอบ้านผือ
เทื่อมเฮ็ดหลัง
จังหวัดอุดร ผู้ใดไกลไปไกลมา FC อ่าทั้งไกลทั้งไกลนะครับ มีโอกาสได้มาเที่ยวทางเส้นอุดรบ้านผือนะครับ
ก็เป็นแบบ
มีโอกาสได้มาเที่ยววัดสำคัญสำคัญก็อ่าแวะมาแวะเบิ่งได้อยู่พิกัดอยู่บ้านเทื่อมนะครับอยู่
ไป
เลยทางแยกทางเข้าวัดป่าบ้านค้อมาประมาณจัก
จ้า
มาแต่
อ่าห้าสิบหกสิบเมตรนึงนะครับ หาง่ายครับพี่น้องครับอยู่จากตัวเมืองอุดรเข้ามาประมาณยี่สิบกิโลนะครับควันเข้าตัวอำเภอบ้านผือยี่สิบกิโลคือกันครับเพื่อ FC ท่านใดไกลไปไกลมากก็แวะเข้ามาเบิ่งถ้ามีคนอยากได้นะครับ
เอาท่านสมัยเนาะ
มีคนอ่าอยากได้ไปไปให้ไปสวน สะดวกสบายครับซุมื้อจัดส่งฟรีระยะทางร้อยกิโลเมตรนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้พาคุณย่ากับ แม่เฒ่าบ่าวมาดนะครับหรือว่าแม่น้องคำผางเพิ่นแวะมาเล่นมาเยี่ยมยามกันพอดี อ่าเจตากับเสี่ยบอยเพิ่นก็เคยไปเที่ยวลาวนำกันแล้วก็เคยแวะไปบ้านเพิ่นนะครับ แวะไปเล่นไปเล่นไปแก่นกันได้มีโอกาสพาเพิ่นมา
มาเที่ยวไทยมาเบิ่ง
แวะเล่นมาเบิ่ง
ไล่เขาหนี
เฮือนบ้าน งามผ่านงาม
งามบ่แม่
งามดู
อืม
อืม
เพิ่นก็สิอยากสิมีมีโต๊ะมาไว้ให้ให้แขกนั่งสินะ
งามล่ะ
โอ้ยติดใจอยู่
หลังนี้หลังนี้แสนเจ็ดครับงบแสนเจ็ดมีห้องน้ำในตัว
แขกก็สิบ่ได้อั่น แขก แขกก็สิบ่ได้อั่นมานั่งสูบกันหยังใน
ตาตา แสนเจ็ดแสนเจ็ดนี่รวมแอร์วะ
บ่
บ่ล่ะ
แอร์ต่างหากกันวะ
แม่นแต่ต่างหาก
บ่รวมแอร์นะครับ
ผู้ค้าเพิ่นสิไปจ้างคนมาติดตั้งเองดอกเพราะเราบ่ได้ไปติดตั้งสินะ
แต่ว่า อ่าอ่าอ่าแต่ว่ามีระบบระบบไฟหยังเดินให้เรียบร้อยเบิดทุกอย่างห้องน้ำ
แม่นมีตู้มี มีตู้ไฟมีตู้หยังแล้วนั่นเอง
ติดตั้งตู้ไฟให้เดินสายไฟให้ครบทุกอย่างนะครับ
เฮาอั่นมาดาวเขาแต่ว่าเฮาบ่ต้องดาว
มาด่าเขา
ความเดียวแล้ว
คุณย่าที่วางดาวเท่าใดมื้อนี้จักร้อย
ไม่มีผู้สนับสนุนมาเนาะหาผู้สนับสนุนมาเด้อ
เฮ็ดอยู่พุ่นแล้วแหล้วบ้านน้องผู้ก็มีบ้านน้องผู้มีหลังหนึงอยู่ในของกันของกันเอ้ยก้อย
เออ อืม
บ้านยายปังของยายปังไหม
เพิ่นเอาไปไว้ทงนา
เอาไปเอาลังหนึง
ตะกี้เออตะกี้ตะกี้ย้ายเขาเพิ่นอยู่เพิ่นออกไปอยู่พุ่น
เอาอยี่นี่บ่ อืมอืมอืม
ว่าเห็นจังไหนว่าอยากได้หลังนี้เว้ย
อืมได้แล้ววันนี้
เออ
มืออื่นมืออื่นมืออื่น
มันงามเด้
ไปก็อยากได้อยู่มีผู้สนับสนุนบ่เนาะเนาะ
มืออื่นมืออื่นมืออื่นแม่
ข่อยก็อยากได้สิมีคนซื้อให้ข่อยว่าข่อยสิไปป้ากันกับผัวไปอยู่ข้างบ้าน
เออ
เดี๋ยวเพิ่นพาเพิ่นพากันมา
เมื่อวางไว้เนาะเมื่อวางไว้แล้วก็
นี่ลูกน้องจะคนใจอยู่นี่
สามสี่หาเขาเจ้าของ
ไอ้นั่นล่ะผู้หนึ่งผู้ที่อัน
แม่น
เสี่ยบอยแล้วก็ลุยงานเองกับลูกน้องเลยเด้อครับนี่เพิ่นเฮ็ดลงมือเฮ็ดเองกับลูกน้องเลย
มันมีผู้หนึ่งมาติดต่อมาแม่ เจ้ามาแต่ใต้ คุณก็เลยได้มาว่าแฟนอยู่นี่
สะอ่อนบ่
นั่นอยู่ในฟาง
สะอ่อนบ่
ยังได้บ่สินะ
ว่าบ่บัดนี้เฮ็ดน้ำบ้านแล้วนะบ่เมื่อ
อยู่ลาวมีถามอยู่นี่แม่อยู่เวียงจันทน์
ยาม บ่เมื่อ ยามแม่อีกบ่ลูกเอ้ยอยู่
ไปพุ่นบ่
เออให้ลูกเมื่ออีกบ่เมื่อบ่บ่ปั๊บ
ไม่อัน สิ เพิ่นก็หามื้อสิไปอยู่แต่ว่า
งานเพิ่น งานเพิ่นหลายแม่ช่วงนี้
ฮะ
งานหลาย
เออ งามหลาย
แม่นมันหัวก็เฮ็ดงานพร้อม
แม่
อืม
สิพามันไปช่วงเดือนสี่งานแต่งคำนาง
เออ ไปเด้อล่ะเด้อ
จ้ะไปที่เรียน
ไปไปหาแม่อีก
มันได้นั่งเรือไปอยู่บ่นั่งเรือ
บ่บ่
บ่บ่เดือนเดือนสี่เดือนสี่รถข้ามได้
มันก็บ่มี
แม่นบ่
งาน
แล้วลูกเอ้ยอืม
โอ้ อันนั้น
บอกเรามาจัดริมเซ่
เดือนสี่แล้วก็อยู่ข้ามฝั่ง
ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โลด
คือเก่านั่นล่ะ
คลิปอันออกไปลอกกันนี่แล้ว อันเพิ่นเอามอเตอร์ไซค์ใส่เรือหน่อยเห็นไหม
เออ เออ
อืม
แล้วเพิ่นก็นั่งไปบอยเห็นโอ้บ่ไปเด้อไปไปเบิ่งไปเด้อบ่ไปเด้อว่าซั่นเออใจสิไว้น้ำน้ำ
บ่เลยถ้าเดือนสี่แล้วเมื่อเราเอารถความเลยลูกบ่ได้ยากอีกเออคือเก่า
น้ำมันแห้ง แม่นบ่ เออคือเก่าคือเก่าล่ะติแม่
เราสิอันเป็นดองแม่น้องน้องน้อง
อืม
คำนาง
คำผาง
อืมเดือนสี่
เพิ่นสิแต่ง
อ๋อน้องคำผาง
เฮ็ดดอง
แม่นสิแต่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อีหล่าอืม
แม่น
แล้วก็เมื่อ
พอดีละร้านร้านก็ไปได้
แม่นคันเดือนแม่น
อืมผู้นี้อีหล่าก็ลูกอีหล่าก็ไปได้ มันยัง
แม่นน่ะคันเดือนสี่ก็สิข้ามได้ก็สิได้ไป
มันเดี๋ยวนี้ อืม เออเดือนสี่ละข้าม
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่น
ติดใจละเด้อ
ได้เลย
อยากไปแล้ว
นี่เด้อ
เดือนสี่แล้วเมื่อแล้วไปเลย
นะอะไรอะไรออกจากบ้าน
อืม
เอองาม
มักคักบ่หลังเนี่ย
มักแล้วติดใจแล้ว
ละ มักแล้วอยากได้ละ
ไปไปเบิ่งในเฟซแม่ไปเบิ่งในเฟซ
แล้วตัวนี้อืม
อืม
ในเฟซแห่งหลายแบบ
กำลังงามๆ
มีแต่หลังงาม
เออ
อยู่บันได
อยู่ในอยู่ในเพจมีบ่
นี่เนาะ
ๆอยู่ในเฟซอยู่ในเพจบ่ค่อยเฮ็ดเพราะว่าเพจมันตัวกันหลายเห็นไหม
อืม อืม
อืม
ทั้งเจ้าของบ่มีเวลาลง
อืม
อืม
มึงก็บ่จ้างกูวะ
อืม
จ้างจ้างจ้างอะอันนั้นเปิดเปิดเพจไว้กัน
จ้างเสือจ้างสิง
อืม
เปิดเพจไว้ก็โอ๊ยบ่ได้ฮอดมีเวลาลงแต่ยามนี้ก็
อืม
เจ้าของเป็นสร้างเองแล้วก็ให้ลูกน้อง
แม่น
อันนั้นก็ได้
บ่เจ้าของก็เทิงเฮ็ดคนก็เลยมักแบบว่า
บ่อยบ่อยก็เฮ็ดกับลูกน้องเด้อป้า
แม่นบอย
เฮ็ดเอง
ลุยลุยเลยลุยลุยกับลูกน้องเลย
ก็เฮ็ด บอยเพิ่นก็เป็นผู้เริ่มมาเฮ็ดแต่ใดแม่นบ่บัดนี้เนี่ยพอเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวแล้วเพิ่นก็จั่งเอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดช่วย
อืม
จั่งเฮ็ดคนเอิ้นลูกน้องมาเฮ็ดช่วย
แล้วบัดทีนี้เทิงขายเองบ่มีนายหน้า
อืม
เทิงเราบ่เทิงเราบ่เทิงเราทุนบ่หลายพร้อมแม่ มันก็มีเข้ามาเรื่อยเรื่อยอยู่เรื่อยเรื่อย
อืม
ถ้า
เรื่อยมันก็เลยบ่ค่อยได้อันนั้นปานใด
ถ้า
เฮาเฮาเฮ็ดเองเฮาก็ส่งเองพร้อม
แม่นเราเฮ็ดเองเพิ่นเลยพากันมักว่าอั่น
ถ้าอั่น
อืม
ว่าบ่แม่นขายซื่อซื่อเป็นผู้สร้างซี้นะ
ถ้าฟังทางนี้ ถ้าฟังเราทางนี้เราสิใช้เป็น เป็น เป็นประตูกระจกก็ได้แต่เราก็ต้องเพิ่มเงินไปอีก
แม่น แม่นแม่นมันก็สิมีส่วนเพิ่มส่วนลด
ก็มาคุยกัน มาคุยกันเอาอยากได้
แม่น
เพราะว่า
สเปกแบบใดก็มาคุยกัน
เพราะว่าทรง ทรงมันได้แล้วคันเที่ยเพิ่นอยาก
แม่น
มันได้แล้วเฮาอยากได้
เปลี่ยนจั่งซี้ก็ได้
แม่นแม่นเปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้แม่นเพิ่มลดอิหยังลงไปคันแม่บ่เอาคันบ่เอาห้องน้ำจั่งซี้เอาห้องโล่งก็ตัดออกเลยสามหมื่นจากแสนเจ็ดก็เหลือแสนสี่
เพิ่มก็เพิ่มเพิ่มไปแม่นบ่ อืม อืม โอ
แม่นลางคนมันก็เอาแต่ประเฮ็ดจั่งซี้แล้วเพิ่นสั่งประตูหลังคันเจาะประตูหลังชุดละ
้
อ๋อ
ห้าพันเอาลงไปห้องน้ำไว้ทางหลังหั้นแหมลางคนมันก็บ่อยากให้อั่นมันยุ่งในห้องนอนแม่นบ่
อืมอืม เออบ่อยากแม่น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 
ก็คือโล่ง
อยากให้มันยุ่งในห้องนอนไปห้องน้ำก็ลงไปเข้าข้างล่าง
แต่ว่าอันนี้เป็นงานรีสอร์ทบ่ที่หลังที่เราอยู่เนี่ย
แม่นงานรีสอร์ทก็เลยต้องอยู่ทางใน
อันนี้เป็นงานรีสอร์ทนะครับ หลังนี้เจ็ดอ่าแสนเจ็ดเป็นงานรีสอร์ท
แม่น สิแปลกตาแหน่กับรีสอร์ททั่วไป
ก็ อั่นก็ว่าได้ได้ยินอ้ายเขาว่าหันเพิ่นบวชหลายปีแล้วเพิ่นอยากสึกแล้วเพิ่นเลยว่าอยากซื้อบ้านจั่งซี้นะ
อืม
ก็เลย
มาเลย
ก็เลยสนใจ
อย่าเพิ่งเว้าเรื่องเรื่องอ้ายเว้าเรื่องลูกไผ่ก่อน
อืม
ลูกไผ่สิไล่หนีบ่
อืม
โอ้ยหาเลี้ยงจนเพิ่นไร เราให้เขาซื้อ
เออ
ให้เขาซื้อให้
แต่สันกูว่าหนีเลย
เออ มักบ่มักแรงบ่
มากมากโอ้เขาทาเขาทา
อืม
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เว้ย
FC เราสิเอาเลา
ติดใจแล้ว ติดใจแล้วเด้อ
อย่าลืมมาซื้อบ้านให้เลาเด้อ
แต่ยินว่าอยู่เวียงจันทน์เพิ่นถามมาทำเห็นเราไปเที่ยวลาวเห็นบ่เราลงไป
ว่า
เออเห็นเห็นเห็นในคอมเมนต์อยู่
เที่ยวลาว ไปทะไปมาทำที่เวียงจันทน์ไหมครับว่าซั่นเดะ
อืม เขาอยากได้อยู่
เราสิเอาข้ามไปจั่งใดซั้นดอกคือในใจ
อืม
มันมัน
ก็ต้องเกี่ยวกับภาษอกภาษี
เออมันก็ได้แต่ว่าเราต้อง
แม่นต้องคุยเรื่องภาษี
อืม
คุยกับ
ส่งได้แค่ฮอดหน้าด่านแล้วให้เพิ่นหารถมารับเอา
แม่นมามามารับเอาติ
แม่นแม่น
แต่ก็ต้องมีภาษีคือเก่าแหละคิดว่าแม่นเขาเจ้าเอาไปส่งไม่เป็นไรอิหยังเกาะ
มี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 
อั่นมีมีสองเจ้าบัดนี้เจ้าแรกมันว่าเดี๋ยวสิมาเบิ่งเลาว่าเลาว่ามาอยู่ใกล้สิมาเบิ่งเออคันเลามาเบิ่งแล้วเลาว่าเลาสิออกเรื่องภาษีเองจั่งซี้ก็โอเคอยู่
เออ อืม
นะ
ไฟมันมีจักจุด
หลังนี้ห้าจุดทางในนี่ห้าทางนอกอีกหนึ่งเป็นหกเดี๋ยวหนึ่ง
ไฟไฟมัน อืม
อืม
สองสามสี่
อ๋อ
สี่ประมาณ
เออ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่
พุ่นเด้พุ่นเด้อยู่เทิงพุ่นเด้
พุ่นอันนั้นสิเป็นตู้ไฟ
อืม
ตู้ไฟแม่
เฮ็ดจั่งใดล่ะป้าเราค่อยสิได้
โอ้ ดีเนาะ
ซุมื้อมันทันสมัยแม่
สมัยท่านสมัยค่ะ
มันทันสมัยซุมื้อ
เพราะมันเราสิเข้าใจว่าตั้งอยู่นี่เด้บ่
แม่
เออ
ได้ตั้งในเพิ่นเฮ็ดขาย
คันนั้น
แม่ผู้ใดสนใจแล้วแม่นว่าเฮาสั่งแล้วเฮา
แม่
นั่นละยกเอาไปเลยเนาะ
พระเจ้าก็ไปส่งพร้อมอยู่ได้เลย
แม่นตอนนี้คิวตอน
แม่น
เอาไปเลยตั้งจุดเลย
นี้คิวอยู่เดือนสิงหาตอนนี้น่ะ
อื
คิวอยู่เดือนสิงหา
ม
อืม
สิงหา
อืม
สองสามเดือน
โอ
ภายในเดือนสิง้หาได้
ดีเนาะ
ติดแอร์พร้อม
ประมาณเรื่อยๆภายอยู่ติดแอร์
เฮ็ดแล้วก็แม่ก็อยู่เลยเว้าก็สบายล่ะ
ติดแอร์
คันผัวอะไรนี้ก็บ่ต้องคิดยากเนาะ
ติดแอร์โชคนะ
อืม
มาซื้อบ้านนอกดาวน์
เออ
อืมเขาว่ามีเงินวะ
เขามีที่
แม่นเนาะ
เขาว่ามีเงินไหน
แล้วอยู่อยู่ อยู่นั่นน่ะที่ข่อยมีแล้ว
แม่น
อืม
อืม
ไม่มีที่แล้วเริ่มแล้ว
ได้สองหลังกันมีที่แล้ว
ตาเอ้ย ตอนเว้าอยู่เฮียนว่า
มีที่แล้ว
อืม
อืม
กูสิ
จะได้
กูสิไล่ลูกไผ่หนีซั่น
ไม่เห็นบ้านงาม
บัดบัดนี้ว่าสิหนีเอง
เออดี
ไปเห็นบ้านสิหนีเอง
งามเลย
นี่อะไรประตูดีติดสนวน
เนาะที่ระหว่างอยู่เนาะเอา ไว้ค่ะ
ไอ้ดีตัวที่ที่ข่อยซื้อไว้หั่นเด้
เออ
อยู่บ้านเราหันบ่
เออ
ใส่ฉนวนกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับ
อยู่อะไร อันนี้เป็นชนวนอันนั้นอันนั้น
อยู่รอน
อีกตัวนึงสิดีก็เป็นที่ที่
อยู่รอบ้านนั่นแหล้วเนาะที่ใกล้ๆกันนั่นล่ะที่ว่างหันซื้อไว้
ที่เก่าแม่เรา
กว้าง
อยู่อั่นอยู่ซอยไหนแม่
ได้สองหลัง อยู่รอกันนั่นแหล้วบ่ไกลเด้
อยู่บ่ไกลบ้านเราดอก อยู่ใกล้ๆเท่านั้นล่ะ
บ่ไกลคนละซอย
สิไป
ขามมาซอยมันก็ซอย
สิไปเว้าคำไหนเนาะลูกไผ่เพิ่นสิไล่หนี
อืม
ด่าไผล่ะเหรอด่าเมียเขาบอกเขาว่าอีเกี้ย
ด่าดอง
เอามารู้เรื่องหรอก
ด่าเมียเขาว่าอีเกี้ย
เป็นไงแม่เป็นไงก็อยู่หน่อยแท้ก็จะอยู่สองเดือน
โอ้ยอยู่สองเดือนครับแม่
หอดย้ำนั่นบอกหอดย้ำปลูกมันบอก
กินฮอดกินฮอดเรื่องของเรื่อง
กินหอดผู้ใด
เราให้เราไปเรียนทางพุ่นแจ้งๆให้เราไปยืนทางแม่ป่าแจ้ง
มันบ่แม่นบ่คือหอดลูกบ่คือหอดผู้อื่นบ่
เออ
คันแม่นข่อยคือหอดผัว
ๆเออ
โอ้ยแม่นพ่อมาเด้เนาะพ่อมา
เด้บ่คือหอดลูกเด้
อืมได้มา
ก็สิมากงเบียร์ไทยเนาะ
คือหอดผู้ใดแท้
เป็นฮอดเม็ดทุกคนนั่นล่ะ
ว่าว่าสิไปหาเราอยู่ได้เมือง
เออสั่นตัวเนาะ
เขาว่าเป็นฮอดทะลุผัดหมูชาอีกแบบนี้
บ่แม่นนั่น
มึงว่าหน้าเราต่างบ่
อืม
ทางเก่าบ่ตาสังเกตจากที่เราไปเห็นเรา
จากที่เราไป
แม่น
อืมแล้วแล้วแจ้ง
มันจะซื้อซื้อยาบำรุงมาให้เรา
แล้วแจ้งแล้วใสขึ้นเด้
บ่บ่เราเราเรากินยา
แม่น มันบอกเขาไปหาหมอ
ยา
แม่นไปหาหมอ
แม่น
ที่แปดโลดิ
เรากินยาโรคหัวใจเราเราแพ้เราเรามีแต่เมีย
มันบ่แม่น เป็นโรคหัวใจ
อ๋อ เออกินยาโรคหัวใจ
มันเป็น
แม่นอยู่ลาวว่าเราเป็นโรคหัวใจ
กินยาหัวใจโรคหัวใจมาห้าปี
กินมันกินบ่ทึกบัดนี้
เอากินบ่ถึก
มันเป็นอืม
แต่ตั้งยี่แท้เราเป็น
อืม แล้วบ่ได้เป็นแหม
เป็นความดันต่ำ
เราบ่ได้เป็นแต่ให้เรา
เออ
เออเออ
กินเนี่ย
แม่น
ไปตรวจแล้วว่าหมอว่าบ่ได้เป็น
โอ้ยเนาะ
กินมาห้าปีพุ่นน่ะ
ลูกเคยเราพาไปตรวจแล้วเราบ่ได้เป็น
ต่อยามาจนห้าปียังมันบ่ดีมันบ่ถึก
อืม
บ่ดี
อืม
มันก็เป็นกระโตแห้ง
ยังเห็นบ่ยังเป็นสีอองตองขึ้นอยู่
เออก็สิได้ยานำเราไปกินแล้วบ่ได้เนาะส่ง
อืม
อืมยาวิตามิน
ไป อ่า
ยาหยังแน่ผู้หมอเอาให้เราน่ะ
ตอนนั้น
ยา
ตอนที่ว่า
ยาบำรุงเลือด
ตอนที่ว่าคำผามสิเอาน้องมาน่ะหน้าเราบ่เป็นจั่งซี้เดะ
เออ อืม
เราสิเหี่ยวสิซีดกว่านี้แบบ
อืม
คนละอย่างกันเลย นี่เห็นบ่มันใส
เรามีเนื้อมีหนังขึ้นกว่าเก่าใสหน้าใสขึ้นกว่าเก่าอยู่
ถ้าแม่นอยู่โดนก็สิตุ้ยอยู่ดอกตุ้ยไปอยู่ดอกนะแต่ว่า
แม่
เราคิดฮอด
อย่ากลับ อืม
คิดฮอดผัวคิดฮอดลูก
แม่นก็แม่น
อืมกินฮอดมันทุกคน
กินฮอดบ้าน
คิดฮอดบ้าน
เออ
บ่คันลูกชายหลามานำได้เลาก็สิไคอยู่แต่ว่าบ่บ่ทันได้มี
อืม อันนี้
โอ้ยแม่นแม่นเฮ็ดพลาดอีกเยอะ
เงินเฮ็ดพาส
อันนี้หลากก็บ่ได้มา
ยุ่งยากนำพาสปอร์ตแล้ว
หลากอะหลากก็ไปมาน้ำบาทนี่เออ
เดี๋ยวอยู่ได้ไปเป็นพุ่นละแม่ มันได้ไกลได้ไปได้มาดูอยู่ดอก
เออ
แม่น
เมื่อแล้วก็จะกลับมาอีก
เดี๋ยวให้ ให้สันว่าใหญ่กว่านี้ก่อนค่อยสิพาไป
อืม อืม
อืม
ก็จะกลับมาไหมลุยยังสิกลับใหม่
พอดีเดี๋ยวพา
เออ
แม่เฒ่าเคยเล่านะครับ หรือว่าแม่น้องคำผางเพิ่น
มะนาว มาว่าผัวมะนาวสองคนว่ะ
มาเบิง
เจ้าของมา
ไปเจ้าไปไป
อ่ากิจการบ้านนอกดาวของเสียบอยเจต้านะครับ
ไป ไปไปไปแม่
TNT บ้านน็อคดาวน์
บ่มีอย่าง
บ้านน็อคดาวน์ PP Home
แล้วว่าอีหลีเด้อไอ้ข่อยเราอยากติดแล้ว
ผู้ใดไกลไปไกลมากก็ แวะมาเบิ่งได้เด้อครับ อยู่บ่ไกลจาก
บ่ยากเนาะ
อ่าเส้นตัวอำเภอบ้านผือนะครับเส้นทางเส้นบ้านผืออุดรนะครับ
ที่เราสูงไม่เดอยู่หน้าได้ตอนนั้นเปียก
อยู่กึ่งกลางจากบ้านผือกับอุดรเลยครับ
ผมว่าเห็นถนนตรงขับเดียว
ระยะทางอ่าจากอำเภอเมืองอุดรมากกับประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละยี่สิบสามสิบกิโลนี่แหละครับ
บ่ยากเนาะ บ้านไป
อ่าชื่อหมู่บ้านบ้านเทื่อมนะครับ อยู่ทางเขาวัดป่าบันคอ
เออเออ
เพราะว่ามันใกล้แล้วก็ส่งฟรี
แล้วถมแล้วแล้วถมไปแล้วเขาท่านติดดอกบ่เลี้ยงเรา
เป็นจังไดแม่มาเห็น
ฮ้อนบ่แม่คือสิฮ้อนฮ้อนกว่ากันบ่
แม่ไปเดี๋ยวบ่
มาเห็นก็ตื่นเต้นเลย
สะอ่อนบ่
สะออนแม่นี่
อยากอยากได้จักหลังไปให้ลูกเขยบ่
งามละ
เอาออกเงินกันบ่
โยจะได้แล้ว
ผู้ผู้ผู้
ออกเงินกันบ่
ออกเงินกัน
ผู้ผู้ ผู้สะอ่อนก็สิแม่นผู้นี้
ออกออกเงินกันบ่เฮา
อืม
ออกเงินกันซื้อให้ลูกไผ่กับลูกเขย
เออเออ
จะได้หะนะว่า บ้านงาม
กันออกเงินกันแล้วบ่แม่นออกเงินกันแล้ว
อืม อืม
ข่อยจะเป็นผู้เอาข่อยจะเขาอยู่หัน
ให้เขาอยู่หลังเก่า
ให้เขาอยู่หลังเก่า
อืม
เออโอ
งามละตื่น
้
อ่าครับ
เต้นเห็นงาม
งามเนาะ
พาเพิ่นมา
งามลูกมันเรียนนะบ้าน
แวะเล่นเยี่ยมยามกันพอดีจะไปดึงไป
อืมอืม
อืม
แก่นกัน เดี๋ยวพามาเล่นมาเที่ยวมายามกัน
อืม เออ มาเที่ยวมายามมาเบิ่งตางาม
อืม มีโอกาส
ในหน้าตา
มีโอกาสกะตั้งจีได้ไปเที่ยวลาวพาเพิ่นไปเที่ยวลาวอีกนะครับ
แต่ว่ากันบ่เว้าเราก็บ่อยากได้ว่าจะได้ยกไปนี่เราสิว่าเฮ็ดจังซี่ได้นี่
แม่แม่คิดว่าจะตั้งไว้นี่ได้บ่
เออ
เออที่ที่ที่ตั้งวันนี้
นั่นแล้ว เราบ่จักได้นี่ว่า
ถ้าแม่นบ้านเฮาอยู่ใกล้สมมุติว่าบ้านย่านี่
เออ
อันสิให้เพิ่นไปเฮ็ดให้อยู่บ้านเพิ่นก็ไปเฮ็ดให้คือกัน
ถ้ามันไป ก็เฮ็ดให้แต่ว่าซื้อ
แม่นไปเฮ็ดอยู่
ซื้อยกไปตั้งรถก็ได้
เลยเนาะ
เออคันคันทางไกลเพิ่นก็สิทางไกลเพิ่นก็สิไปส่ง
แม่น ไปส่ง
อืมเข้าใจ
ระยะทางร้อยหลักส่งฟรีบ่คิดค่าขนส่ง
อืม
ถ้าแม่เรามาเบิ่งนะครับ กิจการของเสี่ยบอยเจตะ
อยู่ลงไปเนาะ
อืม
อันเขาแก้ว่านี่เนี่ยเขาแก้น่ะ
อันนี้เฒ่าแก่แล้ว
เขาแก้ว่าใส่หมวกว่านี่ด้วย
แต่ผู้จะแก้บ้านไปส่งข่อยบ่
แล้วค่ายากนะครับเรียกก็หลายงานก็หลาย
เออ
เห็นกันแล้วอันว่าครับท่านแม่เห็นกันแล้วบ่เห็นกันแล้วอันบ่
เห็นกันแล้วเห็นกันอยู่บ้านแล้ว
อืม เฒ่าแก่
มาต่อรอง
เจ้าของ
ว่า
เอา
กิจการ
สิมามาจองแหม่
สิว่างดาวเท่าไหร่คุณคุณย่าสิว่างดาวหลายมันใดจักร้อยเบิ่งดู
โอ้ยก็นั่ง ว้า
ผู้มาแตะเล่าว่าปันใดแต่ว่าผู้อยู่ไทยอยากได้
เออ
<laughs>
เออเออคุยไทยอยากได้แล้ว
มีโอกาสได้มาเล่นมาเยี่ยมมายามกันนะครับ
อันเขาคุยไทยเป็นสาวเนาะ